สวัสดีครับผมบี้เดอะสกาครับอยากจะมาเชิญชวนครับให้ทุกคนทำบุญครับผมการทำบุญครับก็สามารถทำได้หลากหลายรูปแบบหลากหลายวิธีครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมปล่อยนกปล่อยปลาครับและวันนี้ครับ ผมมีวิธีการทำบุญอย่างหนึ่งของผมครับ
โปรเจกต์งานบุญ โปรเจกต์สร้างสรรค์สังคมที่จะขอระดมไอเดียเจ๋งๆ เพื่อแก้ไขปัญหาความไม่เป็นระเบียบในสังคม กับปัญหาแรกในความไม่เป็นระเบียบของการขึ้นบันไดเลื่อนในสังคมไทย เคยเจอไหม เวลาที่ต้องเร่งรีบ แต่ต้องมาติดคนยืนขวางบนบันไดเลื่อน เพียงไม่กี่วินาที ทำให้ต้องเข้างานสาย โดนเจ้านายว่า สุดท้ายไม่มีกำลังใจที่จะทำงาน ดังนั้นเราจึงมาช่วยกันส่งไอเดียดีๆ เจ๋งๆ ด้วยการทำอย่างไรให้คนไทยยืนชิดขวาบนบันไดเลื่อน โดยทุกไอเดียดีๆ ที่ถูกส่งเข้ามาจะเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ช่วยกันโหวตเพื่อหา สาม ไอเดียที่ได้รับการโหวตสูงสุด ที่จะถูกนำไปใช้ทดลองแก้ปัญหาจริง เพื่อเฟ้นหาสุดยอดไอเดียเพียงหนึ่งเดียว ที่จะถูกนำไปใช้แก้ปัญหาจริงต่อไป
ผมรู้มาว่าคนไทยครับชอบคนที่พูดเพราะเพราะผมนี่แหละครับจะเข้าไปบอกเขาตรงๆว่าให้ยืนชิดขวาครับนี่คือวิธีการของผมเราไปดูกันครับ อ๋อขอโทษครับ ฮ่าฮ่ารบกวน ยืนชิดขวาด้วยครับอ๋อขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ เป็นไงครับง่ายๆแค่นี้ครับ พี่ครับ ขอโทษนะครับรบกวนยืนชิดขวานะครับ ขอบคุณมากครับ บันไดเลื่อนบันไดเลื่อน ยืน ยืนเล็บยืนไลท์ยืนไลท์เย่ คุณพี่หนักไหมครับถือช่วยไหมครับ ยืนชิดขวาเลยนะครับผมยืนชิดขวาด้วยครับ สงสัยจะตกใจครับเอาใหม่ครับผมมาอยู่ด้านนี้ครับ ยืนชิดขวาด้วยนะครับ ได้ผล ยืนชิดขวาเลยครับผม อ่าเนี่ยครับพอยืนชิดขวา ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยครับผมน่ารักที่สุดครับประเทศไทยครับผม เป็นไงบ้างครับกับวิธีการนี้ <laughs> ผมก็ไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่าสามารถทำได้จริงและก็ทำได้จริงจริงๆด้วยครับผมอยากให้เพื่อนๆครับเข้ามาที่เว็บนี้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท doogoodthingthailand ดอท คอม ครับและแอปพลิเคชันงานบุญ search ภาษาไทยได้เลยครับผมเข้าไปแชร์ไอเดียกันครับไอเดียเล็กๆของเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องใหญ่ๆได้ครับผมเข้ามาช่วยกันครับถือว่าเอาบุญครับขออนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับ